เหล่าสาวกเทพยาจกเตรียมเฮ Noragami อาราโกโตะหรือชื่อไทยเทวดาคาจรเตรียมจะกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้ง
Listen to the stereo out loud, loud, loud. 早く Let's play a game. Listen to the stereo tonight, tonight, tonight. バックを The ready, ready.
ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซน ใน channel นี้ท่านจะได้พบกับการจัดอันดับอนิเมะรวมไปถึงข่าวสารวงการอนิเมะและการรีวิวอนิเมะทั้งเก่าและใหม่ที่ควรค่าแก่การดู และในคลิปนี้ก็มีข่าวสารวงการอนิเมะมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เกี่ยวกับการกลับมาตีพิมพ์อีกครั้งของมังงะเรื่อง Noragami อาราโกโตะหรือชื่อไทยเทวดาคาจร หลังจากที่หยุดตีพิมพ์ไปได้ระยะหนึ่ง Noragami อาราโกโตะก็เตรียมที่จะกลับมาตีพิมพ์ใหม่อีกครั้ง เนื่องด้วยปัญหาของอาจารย์อารันชิโตกะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพทำให้ต้องมีการหยุดตีพิมพ์ไป แต่ว่าล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาเมื่อนิตยสารมันลี่โชเนนแมกซีนฉบับเดือนกรกฎาคม สองพันสิบแปด ที่จะวางจำหน่ายในวันที่ หก มิถุนายน สองพันสิบแปด นี้ ประกาศไว้ว่า Noragami อาราโกโตะจะกลับมาลงอีกครั้ง นอกจากนี้ฉบับมังงะรวมเล่มที่ สิบเก้า ก็จะเตรียมจำหน่ายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสิบแปด นี้ด้วย ถือเป็นฉบับรวมเล่มฉบับแรกในรอบ สิบแปด เดือนเลยทีเดียว ส่วนฉบับรวมเล่มที่ สิบแปด นั้นเคยวางจำหน่ายไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเจ็ด Noragami อาราโกโตะเป็นเรื่องราวของเทพยาโตะผู้แสนตกอับ เพราะว่าไม่มีแม้แต่ศาลเจ้าจะอยู่ แต่เขาก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นเทพขั้นสูงสักวัน และพยายามเก็บหอมรอมริบสร้างศาลเจ้าของตัวเอง ด้วยการเป็น Delivery God คอยช่วยเหลือผู้คน แก้ไขปัญหาต่างๆ โดยการแจกเบอร์โทรศัพท์ไว้ตามที่ต่างๆ แต่มีอันต้องหยุดงานไป เพราะอาวุธคู่กายของเขาขอลาออก เพราะว่างานหนักเกินไปและมันไม่มีค่าแรง และระหว่างนั้นเขาก็ได้พบกับฮิโยริสาวมัธยมที่มองเห็นเขาและช่วยเขาไว้ในวันนั้น เกิดเป็นเรื่องราววุ่นๆต่อมาอีกมากมาย ส่วนฉบับมังงะนั้นก็ลงครั้งแรกในนิตยสารมันลี่โชเนนแมกซีนเมื่อปี สองพันสิบ โดยปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มออกมาแล้ว สิบแปด เล่ม และมีอนิเมะมาแล้วถึง สอง ซีซั่น โดยในประเทศไทยฉบับมังงะนั้นถือลิขสิทธิ์โดยวิบูลย์กิจ ในชื่อไทยว่าเทวดาค้าจร สำหรับใครที่เคยดูเรื่องนี้แล้วก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้นั้นมันสนุกและน่าติดตามมากแค่ไหน ส่วนใครที่อ่านมังงะอยู่ก็เตรียมเฮได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขาจะกลับมาเขียนต่ออีกครั้ง เอาละวันนี้ก็มีข่าวสารมารายงานเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ